สวัสดีจ้าพี่น้องมึงอืม ได้เมี่ยงมาค่ะ โอ้ ได้บักหลายพี่น้อง เมี่ยงตำเมี่ยงนะคะ เขาก็เป็นทั้งอ่าตำเมี่ยงแล้วก็มีผักให้ด้วยนะคะ ลองเด้อ อื้อหือกลิ่นปลาร้าแบบสุดๆจ้ะ น้ำลายฉันแตกพี่น้องเอ้ยป๊าดคือให้หลายแท้วะ จะกินหมดไหม พอหมดเด้อ อือหือ มีต่อนปลาร้าด้วยค่ะตำเมี่ยงที่จริงใจจะต้องมีต่อนปลาร้านะคะ ทุกคนนะ ตอนปลาร้าปลากระดีเด้อนี่เด้ออืมอืมตอนเล็กตอนใหญ่ให้นะคะ นะคะ อืม อือหือ หนุ่งนัวมาก แสบอยู่ อืมไม่หวานนะคะ กลิ่นปลากลิ่นปลาร้าปลากระดีหอมแล้วก็กลิ่นตะไคร้ กลมกล่อมค่ะนัว สำหรับใครที่ชอบปลาร้าปลากระดีนะลองเลย กินกับอันนี้เข้ากันแด้ ใบมะละกอค่ะ อืมหอม อืม อร่อย เจ้านี้ไม่ติดหวานเลย นัว นัวแล้วก็มีความเค็มนิดๆหอม อืม อ่าเอากล้วย แซ่บจ้ะ เผ็ดพอดี เผ็ดซีดปากเลยอ่ะ อืม อืม ตอนปลาแดก สีกตอนปลาแดกก่อนนะ เพิ่นใส่อั่นปลาร้าปลากระดีด้วยค่ะนี่ ปลาร้าปลากระดีอร่อยอยู่แล้ว ตะไคร้ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปค่ะ โหน่งนัว แต่ว่าไม่คาว บ่ติดหวานพร้อม อืม เอาแบบของเรื่องมันนะ กินกับใบมะยม อืม ประกอบกันไหมค่ะ อืม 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 เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะ ร้านนี้อร่อยอยู่ค่ะอร่อยเลยแหละ ใครที่ชอบปลาร้าปกติแล้วก็ไม่ติดหวานนะ แซ่บ เอาข้าวเหนียวมาจ้ำคือสิแซ่บเนาะ เพราะว่ามันเป็นปลาร้าปลากระดี่ไหมพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำสิแซ่บเลยอืมฉันชอบมักแต่มันมีตอนปลาแดกน้อยตอนปลาแดกใหญ่บ่ต้องสีกดู อื้อหือ เข้ากันทุกอันเลยที่กินอ่ะ แซ่บ อืม อืม อืมอืม แซ่บแซ่บก็มันหมดพี่น้อง ใครชอบกินตำเมี่ยงนะคะ ตำเมี่ยงมันก็เป็นสมุนไพรแล้วก็ เป็นการระบายเป็นของแสลงน้ำนิดๆนะพี่น้องนะ อร่อยค่ะมันเป็นอ่าตะไคร้ อะไรพวกนี้ค่ะ เข้าไปมันหอมอันนี้หอมหอมนำออกมาจะเป็นหอมปลาร้าปลากระดี่นะของเจ้านี้นะหอมโหน่งแต่ว่าไม่คาวไม่เค็มแหลมจนเกินไปแล้วที่สำคัญไม่ติดหวานนะคะ แล้วก็หอมตะไคร้ด้วยเด้อนัวค่ะอ่า สมบูรณ์แบบนะเราชอบนะ ก็ใครอยากลองกินของเจ้านี้ก็ลองดูที่ตะกร้าได้นะคะ ได้เยอะด้วยแล้วก็รสชาติดีค่ะเอาพบกันคลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า